ลายแคนนี่ครับผมคือว่าต้นฉบับเนี่ยมันเป็นลายรวมเท่านี่เป็นสิเป็นแบบลายใหญ่
ครับ
คันว่าแบบบ้านเฮากับคันสมัยตะกี้แล้วลงควงเขียนฝ่ายเรียนสาว
ครับ
เวลาปอแคนเนี่ยยางน้ำมันทางไปลูก
ผมก็ได้ยินแต่ว่าลายลมพัดพร้าวละ พัดพร้าว อยาก อยากให้พ่อสาธิตลายลมพัดพร้าวให้ฟังหน่อยครับ
ได้ครับลมมะพร้าวดงดั้งเดิม
ครับ
คำว่าแมงภูตอมดอกกับแมงภูแมงภูตอมดอกดั้งเดิมเด้
ครับ
บ่แม่นแมงภูตอมดอกคือสมัยปวงล่างนะครับผม
ครับ
มันคนละสมัยแต่มื้อนี้ขอสิขอเผยแพร่ให้ลูกได้ฟังครับผม
ครับ แบบโบราณเลยแม่นบ่ครับ
นี่แหละ โบราณเลยเด้อลูกนี่ครับเนี่ยโบราณเลยเอาบัดนี้ฟังลมมะพร้าวเนาะลูกเนาะ
ครับ ครับ
ต่อไปแมงภูตอมดอกแบบโบราณเลยลูก
ครับ
เราเราอัดเสียงอัดอะไรแค่นอยู่ครับนี่ครับผม นี่ซื้อตัวนี้ลูกเที่ยวนี่
โอ้ เสียงแมงภู่บิน
แมงภูบินมันอยู่นี่
ครับ